สวัสดีค่ะแดด สวัสดีค่ะเราพบกับช่องบีดไบอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่ต่อโดมิโน่นะคะนานนะ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วพี่บีก็เข้าห้องคอมไปแป๊บนึงอะเนาะรู้ทำอะไรหรอกด้วย แล้วน้องไบร์ทไม่ต่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะเป็นซิกแซกด้วยนะทุกคนเราจะมาทำให้ดูนะ
แล้วยังไงไปเรียกแม่มา ก่อนที่จะมาเป็นอย่างเงี้ย แม่เล่าเมาส์นิดนึง เธอวิ่งหน้าตาตื่น ลงไป แม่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 หนูมีอะไรจะได้หนู เราก็ตื่นเต้นนึกว่าอะไร ปรากฏว่านางมาให้ถ่ายคลิปจ้าเพื่อนๆ
ทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะทำได้หมดไหมของแล้วหนึ่งสองสาม
ว้าย
ทุกคนมันดี
มันดี แม่จะตกบันไดแล้วขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน มันดีมากเขาทำที่ตรงไหนคะเพื่อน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  น้องไบร์ททำที่ตรงไหนบอกเพื่อนดิทำตรงบันได
ทำตกบันไดด้วย
ตรงราวบันไดนี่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 บันไดบ้านเรา แม่ยืนถ่ายตรงบันไดเกือบตกบันได คำเตือน ห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่า
50 ปี
โอเคโว้ยพุงพุ้ยพุ้ยอ่ะอุดมสมบูรณ์จริงลูกฉัน โอเคไหม
โอเคดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
นี่แหละนี่แหละโชว์สเต็ปโชว์สเต็ปการเต้น
ไม่โชว์
อ้าวอ้าวเหรอ
ถ้าพี่ขี้ขายไปตกบันไดแม่
ผลักแม่แม่ก็หงายเงิบเลยเนี่ยนี่ โอเค bye bye ย่า ไปละ
บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพราะคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน
บาย